พี อาร์ พี ย่อมาจาก Platelet Rich Plasma คือพลาสมาที่อุดมไปด้วยเกล็ดเลือดเข้มข้นและ Growth Factor มีคุณสมบัติในการซ่อมแซมเนื้อเยื่อ ปัจจุบันก็มีการนำ พี อาร์ พี มาใช้ในการรักษาเชิงบูรณะกันมากขึ้น เราสามารถใช้ พี อาร์ พี ในการรักษาภาวะข้อเข่าเสื่อม เอ็นอักเสบเรื้อรังที่บริเวณหัวไหล่ ข้อเข่า ฝ่าเท้า หรือรวมถึงเอ็นร้อยหวายได้ครับ ก็เจาะเลือดผู้ป่วย สิบถึงยี่สิบ ซีซี นำไปปั่นด้วยความเร็วที่เหมาะสม ให้ได้พลาสมาและเกล็ดเลือดเข้มข้น แยกออกจากตัวเม็ดเลือดนะครับ แล้วก็นำพลาสมากับเกล็ดเลือดเข้มข้นเนี่ยไปฉีดยังบริเวณที่จะทำการรักษาครับ ผลของการรักษาด้วย พี อาร์ พี เนี่ยขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เราสามารถแบ่งเป็นปัจจัยหลักๆได้สองปัจจัยครับ ปัจจัยที่หนึ่งคือตัวผู้ป่วยเอง ก็ได้แก่โรคประจำตัวของผู้ป่วย ระยะความรุนแรงของข้อเข่าเสื่อม ปัจจัยที่สองคือปัจจัยของผู้ทำการรักษา ได้แก่เทคนิคการปั่น เครื่องที่ใช้ปั่น เทคนิคการเตรียมพลาสมา เทคนิคการฉีด รวมถึงการเตรียมผู้ป่วยให้อยู่ในภาวะที่พร้อมและเหมาะสมที่จะรับการรักษาด้วย พี อาร์ พี ดังนั้นการรักษาด้วย พี อาร์ พี จึงควรได้รับคำแนะนำและรักษาโดยผู้เชี่ยวชาญในสถานพยาบาลที่ได้มาตรฐานเท่านั้นครับ แนะนำงดรับประทานยาลดอักเสบชนิดที่ไม่มีสเตียรอยด์หรือ เอ็นเซด ห้าถึงเจ็ด วันก่อนและหลังการฉีด พี อาร์ พี เพราะยา เอ็นเซด อาจลดประสิทธิภาพของการฉีด พี อาร์ พี ในกรณีของการฉีด พี อาร์ พี เพื่อรักษาข้อเข่าอาจปวดตึงบริเวณที่ฉีด สองถึงสาม วัน แนะนำพักประคบเย็น และทานยาพาราเซตามอลเพื่อแก้ปวดถ้ามีอาการเยอะครับ